ปลายทางแห่งรักตอนที่ 15อะไรคือใบหน้าแบบที่ผู้ชายแนวนั้นชอบกันนะ ผมติดนิสัยชอบยืนอยู่หน้ากระจกขนาดเต็มผนังในห้องน้ำแล้วก็คิดถึงปัญหาโลกแตกข้อนี้ นอกจากเส้นผมและผิวที่เนียนละเอียดนิดหน่อยแล้ว ส่วนอื่นๆของผมก็มีความเป็นผู้ชายมาก คางแหลม จมูกโด่งเป็นสัน ตาชั้นเดียวบางๆ คิ้วดำยาว เวลาที่ทำหน้าตาไร้อารมณ์ก็จะดูเท่ๆหน่อย ส่วนสูงอย่างน้อยก็ 176 เซน ถ้าเขย่งเท้าก็จะถึง 180 แขนขาเรียวยาว ร่างกายก็เติบโตมาอย่างปกติสมบูรณ์ แถมยังมีกล้ามเนื้อพอสมควร ดูมีความเป็นมาดแมนผู้ชายจริงๆด้วย นายกำลังทำอะไรน่ะ ใบหน้าของใครอีกคนที่โผล่เข้ามาเหนือศีรษะก็ได้ทำให้ความเชื่อมั่นในความเป็นผู้ชายของผมแตกละเอียดไปจนหมดสิ้น เฮ้อ คนคนนี้จมูกโด่ง เบ้าตาลึก หน้าตาไม่กลิ่นอายของทหารเยอรมันนาซีที่ดูเหมือนจะมีความเป็นผู้ชายมากกว่าหรือเปล่านะ หลีกไปสิ ผมผลักเขาด้วยความโมโห เพราะถูกเขาทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองจนเกือบหมด ขนาดยืนอยู่ข้างหลังฉันแล้วยังส่องกระจกได้สูงกว่าฉันแค่10 กว่าเซน มันเจ๋งมากนักหรือ อย่าลูบหัวฉัน นี่ยังจะมาแสดงความแตกต่างของส่วนสูงเพิ่มอีกเหรอ นายน่ารักมากเลยนะ เขาพูดอย่างเคลิบเคลิ้ม พูดอะไรไร้สาระ ฉันไม่ใช่เด็กทารกซะหน่อย ผมถามเสียงเครียดลู่เฟิง นายบอกมาตรงๆนะ ฉันหน้าตาออกสาวเกินไปไหม ก็ไม่นี่ ฉันมองแวบเดียวก็ดูออกว่านายเป็นผู้ชาย ผมผ่อนลมหายใจพิงแผ่นอกของเขา แต่ว่าหน้าตานายเป็นแบบที่ผู้ชายชอบ ฮะ เพราะฉะนั้นฉันเลยถูกใจนายมาตั้งแต่แรกงั้นเหรอ จำได้ว่าตอนม.ต้นมีครั้งหนึ่งที่นายข้อเท้าพลิกในวิชาพละ ฉันก็เลยอาสาเป็นคนส่งนายไปที่ห้องพยาบาล ในตอนนั้นฉันก็หมายมั่นปั้นมือที่จะได้นายมานานมากแล้ว นายจำผิดหรือเปล่า ตอนนั้นเราเคยเดินกันไปยั่วโมโหกันไปต่างหาก นายยังบอกว่ามีแต่คนปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละถึงได้เดินบนพื้นเรียบและ ข้อเท้าพลิกได้ ไหนจะตอนที่หมอที่ห้องพยาบาลทำฉันร้องแหกปากอีก ตอนนั้นนายยังคอยหัวเราะเยาะเย้ยฉันอยู่ข้างๆเลย บอกว่าฉันนิสัยจู้จี้จุกจิกไม่เหมือนผู้ชาย น่าแปลกใจไม่น้อยที่ผมจำเรื่องพวกนั้นได้ละเอียดยิบ ทั้งที่ตามหลักแล้วผมก็ไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไร ออกจากใจกว้างโดยซ้ำน่าจะลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไปตั้งนานแล้วถึงจะถูก ลู่เฟิงบอกว่ามันคือการแสดงความรักของฉันไง ขี้โม้ว่ะ ฉันอุ้มนายไปห้องพยาบาลอุ้มเลยนะ คนทั่วไปเขาเอะอะก็อุ้มคนอื่นหรือไง นายน่ะปฏิกิริยาตอบสนองช้าเองต่างหากล่ะ ผมเริ่มขุดบัญชีเก่าเหลวไหลนะ เห็นอยู่ว่านายเป็นปรปักษ์กับฉันทุกทาง ตอนที่ฉันเป็นกรรมการห้องสมุด นายก็เข้ามาก่อกวนในห้องสมุดทุกวัน ตอนที่ฉันเป็นเวรนายก็เข้ามาสวมรองเท้าแตะมาเรียนตอนที่ฉันเป็นตัวแทนห้องออกไปพูดนายก็จะต้องก่อเรื่องอยู่ข้างล่าง นายยังจงใจทำหนังสือฉันหล่นพื้นแถมไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ นายจะที่หยิบปากกาหมึกซึมของฉันจนพัง ไม่หยิบเหยียบ <laughs> นายที่จะเหยียบปากกาหมึกซึมของฉันจนพัง วาดหนังสือเรียนฉันจนเละเทะและยังมาเขียนบนกระดานดำว่าเฉิงอี้เฉินเป็นคนโง่ ลู่เฟิงถอนใจและมองผมด้วยสายตาเวทนา นายโง่มากเลยจริงๆนะ ก็บอกแล้วว่านั่นมันคือวิธีแสดงความรักของฉัน หืม แล้วผมก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ม.ต้นหรือ ตอนนั้นฉันเพิ่งจะกี่ขวบนี่นาย แม้แต่เด็ก 11-12 ขวบเขาก็ยัง คิดไม่ดีไม่ร้ายด้วยสัตว์ร้ายตัวนี้แค่แดดขนาดไหน จะมานายอะไรจริงๆ จะมานายอะไรจริงๆก็มีโอกาสตั้งมากมายอยู่แล้วที่ฉันรอให้นายอายุ14ถึงได้เริ่มจีบนายก็ดีถมไปแล้วถ้าไม่งั้นก็คง ผมเงื้อมือข้างหนึ่งตีเขาไม่เบานักทำให้เขาเงียบเสียงลงโดยอัตโนมัติจากนั้นก็ตวาดว่าถูกคนสารเลวอย่างนายหลอกมา7 ปีฉันตาบอดเองแหละ แต่แล้วผมก็ฉุกคิดได้ว่าแต่ฉันอายุ17 ปีไม่ใช่แต่ฉันอายุ7 ปียังไม่ถึง3 รอบเลย7 7 3 21 7อ๋อ7 3 21ก็21 ปีเนาะ แปลว่า1 ใน 3ของชีวิตผมได้ตกในเงื้อมือมารตนนี้ไปเสียแล้วลู่เฟิงพูดยิ้มยิ้มต่อให้นายก็ยังมีชีวิต7 ปีได้อีกหลายหนทุกๆ7 ปีเราก็จะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันทำอะไรกินข้าวคุยกันเดินเล่นอะไรก็ได้ทั้งนั้นแค่นายอยู่กับฉันจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่าเบื่อขนาดนี้เชียวหรือถ้างั้นก็ทำอะไรที่ไม่น่าเบื่อก็ได้นะนายลูกไปถึงตรงไหนอีกแล้วล่ะเนี่ยก่อนอายุ50ฉันรับประกันว่าจะขยันทำการบ้านทุกวัน ไม่มีปัญหานายวางใจเถอะนอกจากเรื่องนี้แล้วนายคิดจะทำเรื่องอื่นที่ดูมีคุณค่ากว่านี้บ้างไหมล่ะคำว่าโรแมนติกเนี่ยนายเขียนเป็นไหม แต่ผมก็รู้สึกว่าการที่ได้อยู่กับคนคนนี้แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การใช้ชีวิตอยู่ด้วยเหมือนกันอย่างตอนนี้แค่ได้คุยเรื่องไร้สาระกันไม่หยุดหย่อนและจะคุยกันไปจนชั่วชีวิตก็มีความสุขมากพอแล้วความจริงก็ได้พิสูจน์แล้วว่าความปรารถนาของผมนั้นมาได้ไกลเกินคาดลู่เฟิงต้องทำงานตัวเป็นเกลียวดูแลบริษัทขนาดใหญ่ขนาดนั้นแม้กระทั่งโอกาสที่ได้กลับบ้านเพื่อมากินอาหารฝีมือผมก็มีไม่มากแล้วจะมีเวลาว่างมาคุยไร้สาระกับผมได้ยังไงพระเอกในนิยายเพ้อฝันที่เช้าจดค่ำไม่ต้องทำอะไรนอกจากจะสู้กันในเรื่องความรักพวกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนฉินหลางที่เป็นลูกชายเจ้าของบริษัทใหญ่มีพ่อที่ฉลาดปราดเปรื่องทรงอำนาจทำหน้าที่หาเงินส่วนพวกเขาก็มีหน้าที่แค่ใช้เงินเท่านั้นแต่เห็นได้ชัดว่าลู่เฟิงนั้นได้ผ่านช่วงเวลาอันงดงามของการเป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทมานานแล้ว เขาต้องเริ่มกุมบังเหียนบริษัทด้วยตัวของเขาเองดังนั้นเวลาอันมีค่าของเขาก็ย่อมต้องถูกใช้ไปกับเรื่องของธุรกิจส่วนผมที่ไม่มีอะไรดีสักอย่างนอกจากเรื่องทำคอม กับทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆแล้ว โดยโอกาสก็ยังมีฐานะเทียบเท่าแค่พนักงานเงินเดือนกับพ่อบ้านเท่านั้นเอง ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จต่างก็มีผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมอยู่เบื้องหลัง น่าเสียดายที่เบื้องหลังของลู่เฟิง คือผู้ชายที่ทำกับข้าวจนหลังขดหลังแข็ง ปวดเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเท่านั้นเอง น้อยครั้งที่ลู่เฟิงจะไม่มีงานเลี้ยงรับรองตอนค่ำ และผมเองก็ไม่สามารถเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตัวเองกินประจำมาทำให้เขากินได้ แต่เนื่องจากเขาได้กินอาหารไม่ค่อยดีต่อสุขภาพจากข้างนอกมาไม่น้อย ผมจึงตั้งใจเตรียมกับข้าวอ่อนๆไว้ให้เขาเป็นพิเศษ แม้แต่ปูก็ยังต้องเอาไปนึ่ง วันนี้เจอนาฬิกาเรือนหนึ่งสวยมากนายดูสิว่าชอบหรือเปล่า ผมรับกล่องมาพร้อมเหลือบตามองพอเป็นพิธี สวยมาก แต่ความจริงสิ่งที่ผมอยากจะพูดคือแม่เจ้าโว้ยแพงโคตรโคตร ผมไม่ได้เปิดร้านขายนาฬิกานะ แล้วจะมีนาฬิกาแบรนด์เนมเอาไว้ทำไมมากมาย ก็เป็นเพราะเขานั่นแหละที่ทำให้ช่วงนี้ผมต้องใส่ชุดใหม่ยี่ห้ออาร์มานี่ไปทำงานจนเป็นที่สะดุดตามากพอแล้ว ถ้าผมสวมนาฬิกา อะไรเนี่ย ปาเต็กฟิลิป ใช่ปะปาเต้ฟิลิปเป้เหรอ ปาเต้ฟิลิปที่ข้อมืออีกแล้วก็ผมคงต้องเตรียมจัดงานแฟชั่นโชว์ที่ออฟฟิศแล้วล่ะ ชอบก็ดีแล้วเขาดูดีใจมากอ๋อและนายอยากจะซื้อรถสักคันไหมล่ะ ผมตะลึงงานซื้อรถรถอะไร เอาคันเก่าๆที่นายไม่ได้ใช้แล้วเอามาให้ฉันก็ได้ แต่จะว่าไปฉันก็ยังไม่มีใบขับขี่เลยนี่นา ใบขับขี่เดี๋ยวค่อยไปสอบเอาก็ได้ มีฉันคอยแนะนำ ยังไงนายก็ต้องสอบผ่านได้ไวแน่นอน ไว้เดี๋ยววันไหนเราไปดูรถด้วยกัน ฉันติดต่อไว้แล้ว นายก็เลือกแบบที่นายชอบได้เลยนะ ไว้ค่อยก็ว่ากันเถอะนะลู่เฟิง ผมไม่สนใจว่าลู่เฟิงจะเอาเงินที่ตัวเองหามาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายยังไง คนรวยก็เป็นเสียแบบนี้ ซื้อบ้านซื้อรถกันเหมือนกับซื้อของเล่น ทำเอาคนชนชั้นกลางที่ต้องทำงานเขาก็เงินอย่างผมต้องหงุดหงิด เขาเองก็ดูออกว่าผมไม่สนใจเรื่องนั้น พอกินซุปไปสองคำแล้ว ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องรถยี่ห้อดังพวกนั้นอีก แต่เปลี่ยนมาคุยเรื่องคฤหาสน์หรูหราแทน คฤหาสน์เล็กๆของ Garden ของ XX Garden ก็ไม่เลวเลย ฉันว่าจะซื้อสักหลังหนึ่ง ผมตกใจจนหน้าถอดสี นายคงไม่ได้จ่ายเงินไปแล้วหรอกใช่ไหม ล้อเล่นนะ ก็แค่บำรุงรักษาทุกเดือน ก็แค่ค่าบำรุงรักษาทุกเดือนก็ปาไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว นั่นเป็นค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลเลยนะ ลู่เฟิงบอกว่ายังหรอกแค่ไปคุยๆเอาไว้ คงต้องให้นายไปดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ ถ้านายไม่ชอบก็ แล้วอพาร์ตเมนต์นี่ล่ะไหนจะบ้านที่พี่สาวนายทิ้งไว้ให้อีก นายล้อเล่นหรือเปล่า ราคาที่ดินของเมืองแพงยิ่งกว่าทองคำ อาศัยความสามารถของผมคนเดียว สงสัยต้องเวลาเป็น10 ปีถึงจะซื้ออพาร์ตเมนต์แบบนี้ได้ แถมอาจจะซื้อได้แค่ห้องน้ำห้องเดียวด้วยซ้ำ มีขนาดนี้แล้วเขายังต้องการอะไรอีก ก็เก็บเอาไว้แบบนั้นแหละ ถึงยังไงก็ไม่ได้มีมูลค่าอะไรเท่าไหร่ ผมรู้สึกมึนหัวไปทันที ผมแทบจะลืมไปแล้วว่าความแตกต่างด้านรายรับของพวกเรานั้นไม่อาจนับด้วยมือสองข้างได้ ไม่ต้องหรอกที่นี่ก็ดีแล้วอยู่ใกล้บริษัทดีออก อีกอย่างพวกเราก็ไม่มีลูกมีหลานสักหน่อย มีพื้นที่ใช้สอยแค่50กว่าตารางวาเมตรก็พอแล้ว ไม่ใช่ตารางวาเมตร ตารางเมตรก็พอแล้ว นั่นเหรอ ลู่เฟิงขมวดคิ้ว หรือว่านายไม่ชินกับพื้นที่เล็กๆ อพาร์ตเมนต์เล็กๆแบบนี้คงทำให้เขาอึดอัดจริงๆนั่นแหละ แค่หัวเขายังใหญ่โตสักขนาดนั้น เปล่าแค่ได้อยู่กับนายฉันก็มีความสุขมากแล้ว ปากก็พูดไปอย่างนั้นแต่ดูเหมือนว่าอารมณ์ของหมอนี่จะไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ พี่ชายนี่ฉันกำลังช่วยนายประหยัดเงินนะ นายควรจะดีใจต่างหากล่ะ หรือนายอยากได้คนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมาเป็นคู่ชีวิตหรือไง การประหยัดอดออมและการรู้จักดูแลครอบครัวคือคุณธรรมที่ฝ่ายรับพึงมี นายดูสิว่าวันนี้ฉันต้องวิ่งไปไกลกว่าเดิมตั้ง7ป้ายรถเมล์เพื่อไปซื้อปูที่ทั้งถูกและคุณภาพดีมาทำกับข้าวให้ ไม่รู้จักเห็นค่ากันบ้างเลยชิ เป็นไงบ้าง ผมมองความพยายามทุบเนื้อปูออกมา เอาจิ้ม ไม่ใช่ ข้ามไปตัวหนึ่ง เป็นไงบ้าง ผมมองเขาพยายามทุบเนื้อปูออกมา เอาจิ้มน้ำส้มสายชูกับขิงสับและส่งเข้าปาก จากนั้นหน้าตาเขาก็ดูเบิกบานยิ้มแย้มขึ้นมา ฝีมือดีมากๆ ลู่เฟิงยิ้ม เก่งกว่าเชฟชื่อดังพวกนั้นเยอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาพูดมามีความจริงอยู่กี่ส่วน หมอนี่เคยกินแต่ของดีๆในงานสังคมมามากมาย เห็นอยู่ว่าเป็นคนช่างเลือก พิถีพิถันในการกินมาก เมื่อวันก่อนยังบ่นอยู่เลยว่าร้านอาหารฝรั่งเศสร้านหนึ่งรสชาติห่วยจนกินแทบไม่ได้ เพียงเพราะว่าคาเวียร์ที่ใช้ไม่ใช่เบลูก้าคาเวียร์ ผมกลับยินดีที่จะไปกินอาหารที่รสชาติห่วยของเชฟชื่อดังพวกนั้นด้วยกันกับเขา แต่น่าเสียดายที่ผมไม่ใช่ผู้หญิงจะทำอะไรก็ต้องดูฐานะตัวเอง หมายเหตุ เบลูก้าคาเวียร์เป็นคาเวียร์คุณภาพดีที่สุดที่มีจำนวนน้อยที่สุดและราคาแพงมากที่สุด แต่น่าเสียดายที่ผมไม่ใช่ผู้หญิงจะทำอะไรก็ต้องดูฐานะตัวเองไม่อย่างนั้นก็คงได้ติดสอยห้อยตามเขาไปงานเลี้ยงน้อยใหญ่ในนามของคุณนายลู่เพื่อที่จะได้ไปตะลอนกินให้ทั่วเมืองไปแล้วพอได้ยินเขาเอ่ยชมติดๆกันผมจึงขยับไปอยู่ข้างๆเขาเพราะนี่เป็นโอกาสดีที่จะอ้อนขออะไรบางอย่างจากเขาลูกเฟิงวันหยุดอาทิตย์นี้นายว่างไหมวันศุกร์ฉันมีประชุมธุรกิจขายตรงนานาชาติที่ LA เขาตักซุปเข้าไปปากในคำหนึ่งแล้วร้องถามว่ามีอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่มีอะไรข้าวที่กินอยู่หมดรสชาติไปในทันทีถ้านับความต่างของเวลาแล้วกว่าเขาจะกลับมาก็ประมาณวันอาทิตย์เห็นจะได้แต่รู้แต่แรกอยู่แล้วว่าหมอนี่ไม่มีความโรแมนติกแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะหยาบกระด้างได้ถึงขนาดนี้และยังจะกล้าถามอีกว่ามีอะไรหรือเปล่าวันเสาร์นี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะ ดูท่าว่าคนที่จำขึ้นใจคงมีแต่แค่ผมคนเดียว หลังจากกินข้าวเสร็จผมก็ผูกผ้ากันเปื้อนเฉยๆเข้าไปล้างชามล้างกระทะอยู่ในครัว เหมือนกับเป็นแม่บ้านแม่เรือน ส่วนลู่เฟิงก็เปิดโน้ตบุ๊กตั้งใจทำงานเหมือนปกติที่เขาทำประจำ เมื่อเก็บกวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างผมก็ถอดผ้ากันเปื้อนและเช็ดมือให้แห้ง ยืนนิ่งอยู่สักพักก็ขยำโปสเตอร์โฆษณา คืนวาเลนไทน์แผ่นนั้นในกระเป๋าจนเป็นก้อนและโยนใส่ถังขยะ ผู้ชายคนหนึ่งที่เฝ้ารอเพื่อจะไปฉลองวันวาเลนไทน์กับผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วยความตื่นเต้นดีใจ มันเป็นเรื่องโง่เง่าใช่ไหมล่ะ ผมมองใบหน้าด้านข้างที่ไร้อารมณ์ของลู่เฟิงซึ่งกำลังจ้องหน้าจออยู่ชั่วอึดใจ ก่อนจะเอาผลไม้ที่หั่นใส่ไว้ในจานเล็กๆส่งให้เขาเงียบๆ จากนั้นก็นั่งลงโซฟาเดี่ยวยัดหูฟังใส่ดูหูแล้วดูโทรทัศน์ ไม่ควรรบกวนตอนที่เขากำลังทำงานอยู่ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรที่เราเริ่มใช้ชีวิตตามแบบฉบับของคู่รักทั่วไป มีเขาทำงานนอกบ้านส่วนผมทำงานในบ้าน แม้จะเป็นความรักของเพศเดียวกัน แต่หนึ่งในสองก็ย่อมต้องมีคนหนึ่งที่ต้องรับบทเป็นฝ่ายหญิงอยู่ดี แล้วเวลาว่างส่วนใหญ่ของคนคนนั้นก็ต้องใช้ไปกับการทำกับข้าวกับทำความสะอาดห้อง ต้องใช้เงินของเขาอยู่บ้านของเขา แม้แต่เรื่องบนเตียงก็จะเป็นฝ่ายถูกกระทำตลอด ถ้าว่ากันแล้วเมื่อดูจากหน้าที่และฐานะของผม ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับผู้หญิงเลยจริงๆ แต่แก่นแท้ของผมยังคงเป็นผู้ชาย การใช้ชีวิตเหมือนเป็นผู้หญิงไกลๆอย่างนี้ทำให้ผมรู้สึกอึดอัดจนถึงขั้นเป็นทุกข์ การต้องค้นหาจุดสมดุลระหว่างศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายและความรักที่มีต่อเขามันไม่ใช่เรื่องง่าย และผมเองก็เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องนี้ไปไม่น้อย ส่วนเขากลับดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรกับเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย ไม่รู้ว่าเขาใจกว้างเกินไปหรือว่าเอาใจใส่กับเรื่องพวกนี้น้อยเกินไปกันแน่ ก็เหมือนอย่างตอนนี้ถ้าหากผมเป็นผู้หญิงก็คงจะแง่งอน ไม่ใช่แง่ ก็คงจะงอแงต่อว่าเขาโดยไม่ลังเลแล้วหาเรื่องทะเลาะที่ไม่เคยฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันเลยสองคนเลยสักครั้ง จากนั้นก็ถือโอกาสแบมือขอของขวัญเหมือนนางเอกในละครน้ำเน่าที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ที่กำลังพิงร่างกับร่างกายของพระเอก แล้วเอ่ยคำออดอ้อนออเซาะน่าเบื่อตัวเองต้องอยู่เป็นเพื่อนเขานะ ถ้าชั้นเชิงยอดเยี่ยมหน่อย การที่จะหลอกให้อีกฝ่ายมามั่นตัวเองด้วยเพชรเม็ดโตก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ผมก็เป็นผู้ชายเหมือนเขา จะทำให้ตัว จะให้ทำตัวออดอ้อนออเซาะใส่เขาคงมีแต่ทำให้เขาหัวเราะจนท้องแข็งเสียมากกว่า ผมยิ้มขืนและนั่งดูโทรทัศน์ต่อไป จนกระทั่งมีฝ่ามืออบอุ่นข้างหนึ่งมาลูบไล้ที่ลำคอ งานเสร็จแล้วหรือผมดึงหูฟังออกหันไปยิ้มกับเขา เหลืออีกนิดแต่ถ้านายเหนื่อยแล้วก็นอนก่อนได้เลย ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยผมทางตาพร้อมกับส่ายหน้าแรงๆ ว่ากันตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วผมควรจะรอเพื่อเตรียมทำมื้อดึกให้เขาอย่างแม่ศรีเรือนที่ดี หลังจากนั้นก็เปิดน้ำให้เขาอาบ ตอนที่เขาปิดโน้ตบุ๊กสีหน้าก็ปรากฏร่องรอยของความเมื่อยล้า เหนื่อยล้าขึ้นมาเล็กน้อยผมจึงรีบวิ่งไปเปิดน้ำอย่างขยันขันแข็งลองวัดอุณหภูมิน้ำให้พอดีและจึงหยดน้ำมันหอมระเหยที่มีสรรพคุณผ่อนคลายความตึงเครียดลงไปจากนั้นพอเขาก้าวลงไปในอ่างแล้วหลับตาพักผ่อนผมก็คอยบีบนวดไหล่ให้เขาจากทางด้านหลังประหนึ่งเป็นการบริการของโรงแรม5ดาวที่สมบูรณ์แบบ ทำไมต้องลำบากขนาดนั้นที่ผ่านมาบริษัทก็ดำเนินงานไปได้ดีมาโดยตลอดและหากยังทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเหนื่อยกับมันมากนักถ้าไม่เป็นเพราะเขา เอาแต่วางแผนจะฮุบบริษัทนี้ทำลายบริษัทนั้นมีหรือจะงานยุ่งขนาดนี้ฉันต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวน่ะเขาถอนหายใจเบาๆบริษัทกำลังจะล้มละลายหรือไงผมว่าดีไม่ดีเขานี่แหละที่เป็นคนรวยมากที่สุด ของที่สุดของที่สุดที่ผมรู้จัก ลำพังแค่ทรัพย์สินของนายในตอนนี้ก็พอเลี้ยงตัวเองได้ไปจนถึงอายุ80แล้วด้วยซ้ำผมไม่กล้าเดาเลยว่าเงินในบัญชีธนาคารของเขาน่ะมีมากกว่าผมกี่เท่าแล้วนี่ยังจะมาทำตัวเป็นคนจนต่อหน้าผมอีกยังไม่พอใจความโลภของคนเราน่ะไม่มีที่สุดหรอกแต่นายควรรู้จักหยุดแต่พอดีนะอย่ารอจนถึงขั้นที่มีเงินมากมายแต่กลับไม่มีชีวิตไว้ใช้ที่ฉันต้องขายชีวิตแลกเงินก็ไม่ใช่เพราะนายหรอกหรือเขาบ่นเบาๆอะไรนะ ถ้าหากฉันกลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งฉันก็ไม่ต้องกลัวว่านายจะไปจากฉันแล้วนักไงล่ะ อะไรนะนี่นายกำลังวอนหาที่ตายหรือไงกล้ามาว่าฉันเห็นแก่เงินงั้นหรือการที่เราอยู่ด้วยกันมันเกี่ยวด้วยหรือว่านายจะรวยหรือจนจะไม่เกี่ยวได้ยังไงหากฉันเป็นคนจนที่ไม่มีอะไรสักอย่างตอนนี้นายจะมาอยู่กับฉันได้ยังไงผมอึ้งอยู่นานที่นายพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงนายจะบอกว่าฉันรักแต่เงินของนายมาตลอดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นสักหน่อยแต่สมมติว่าถ้าฉันไม่มีรถซื้อบ้านไม่ไหวให้ของขวัญราคาแพงนายไม่ได้แล้วเชี่ยเอ้ยผมผลักเขาให้ยืนขึ้นใช่อะที่ฉันยอมพลีกายให้นายเพราะฉันมันเห็นแก่ความมั่งคั่งร่ำรวยของนายสินะ เงินทองของมีค่าฉันก็รับมาไม่น้อยจริงๆและตอนนี้ฉันก็ได้มันมามากพอแล้วฉันไม่อยากทำอีกต่อไปแล้วผมหันหลังจะเดินออกไปข้างนอกโดยไม่สนใจอาการชะงักนิ่งด้วยความตกตะลึงของเขานายเอารถยี่ห้อดังบ้านหรูๆและก็เงินกองโตไปเลี้ยงผู้ชายที่ดีกว่าฉันร้อยเท่าพันเท่าเถอะนายรวยขนาดนี้ยังไงก็คงหาคนแบบนั้นได้ไม่ยากหรอกเสี่ยวเฉิน ขอโทษครับคุณลู่ตอนนี้ผมคงเอื้อมไม่ถึงคุณแล้วล่ะพูดตามตรงผมโดนลู่เฟิงพูดถึงจุดที่ผมเองก็ทนไม่ได้เลยพาลโกรธขึ้นมาดื้อๆผมอยากมีความรักกับเขาในแบบที่เราสองคนสามารถยืนอยู่ในความเท่าเทียมกันแต่ผมก็ไม่เคยทำได้เลยตอนนี้เขาไม่ใช่ลู่เฟิงสมัยมัธยมที่มีแค่เงินใช้มากกว่านักเรียนทั่วไปอีกต่อไปแล้วทว่าผมในตอนนี้ยังคงเป็นเฉิงอี้เฉินคนธรรมดาที่เหมือนจะมีความสามารถโดดเด่นและไร้รสนิยมเหมือนเดิมเขาเป็นคนที่สูงส่งเสียขนาดนั้นแม้แต่มือของเขาผมยังจับไม่ถึงเลยแล้วจะให้จับตัวเขาไว้ได้ยังไง ความแตกต่างอันยิ่งใหญ่นี้ทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวจับใจ บางครั้งผมมักจะคิดว่าถ้าเขาขี้เหร่กว่านี้อีกนิด โง่กว่านี้อีกหน่อย หรือจนกว่านี้ได้ก็น่าจะดี ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็จะรักเขาได้อย่างสบายใจ หรือถ้าเขาจะดูแย่จนไม่มีใครมารักเลยก็ยิ่งดี เพราะเขาจะได้เป็นของผมคนเดียว ไม่ว่าเรื่องอะไรผมก็จะได้ไม่ต้องกังวลอีกและจะได้อยู่กับเขาอย่างสบายใจไปชั่วชีวิต ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ลู่เฟิงพุ่งเข้ามาจับแขนผมเอาไว้ มือของเขาราวกับกรงเล็บเสือที่ตะปบลงมาอย่างรวดเร็วและตรงจุด ทำให้ผมที่กำลังหมุนตัวขยับไม่ได้ นายก็รู้ว่าฉันพูดไม่เก่ง ฮ่า การที่นายมานั่งจับผิดคำพูดฉันทีละคำเนี่ย ไม่เท่ากับจงใจหาเรื่องกันหรือไง ฉันจะไปคิดว่านายเห็นแก่เงินของฉันได้ยังไง ฉันก็แค่ เขาพูดคำว่าแค่ทิ้งเอาไว้อยู่นานเพื่อเรียบเรียงคำพูดใหม่ ฉันก็แค่ไม่รู้ว่าจะทำให้นายมีความสุขได้ยังไง นายก็รู้ดีนี่ แต่ไหนแต่ไรมาฉันเอาใจคนอื่นเป็นที่ไหน แถมไม่มีความโรแมนติกเลยสักนิดจะพูดจาหวานๆก็ไม่เป็น จะทำให้ใครมีความสุขก็ไม่เป็น ฉันชอบนายแต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะแสดงออกยังไง คิดอะไรที่โรแมนติกไม่ออกก็เลยได้แต่ซื้อของให้นาย และก็คงมีสักวันที่นายรู้สึกว่าอยู่กับฉันมันน่าเบื่อ แต่ถ้าหากนายอยากได้อะไรและฉันซื้อให้นายได้ หรือสิ่งที่คนอื่นหาให้นายได้ฉันก็จะหาให้นายได้หมด มันก็น่าจะดีกว่า ที่ผมไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม แต่การใช้คำไม่ได้ตรงความหมายกับโครงสร้างประโยคสับสนแบบนี้ ก็เหมาะกับระดับของเขาจริงๆนั่นแหละ ก็เป็นอย่างนี้แหละ ผู้ชายตัวโตสูง 190 ที่พยายามทำตัวให้ดูสุขุมนุ่มลึก แต่สีหน้ากลับดูขัดเขินไปพร้อมกับแบบนี้ดูน่ารักดีจริงๆ โครงสร้างของสมองของผู้ชายคนนี้ประกอบไปด้วยความปัญญาอ่อนแบบไหนกันนะ ถึงได้มานั่งกังวลว่าผมจะหลอกเขา นี่ผมไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม จะบนล่างซ้ายขวา ไม่ว่าจะมองมุมไหน คนที่ดูแล้วน่าจะเป็นฝ่ายถูกทิ้งน่ะ ควรจะเป็นผมถึงจะถูก นายโง่หรือเปล่า ฉันเคยพูดตอนไหนว่านายน่าเบื่อล่ะ มีน่าเบื่ออยู่บ้างเหมือนกัน ก็ชอบทำตัวเป็นจอมเผด็จการที่คิดแต่เรื่องบนเตียงอยู่เรื่อยนี่แน่ ก็เพราะนายไม่เคยพูดเลยนี่แหละ ฉันถึงได้กลัว เขาแค่นยิ้ม นายไม่เคยยอมพูดออกมาตรงๆ แม้แต่ฉันก็ตาม นายไม่เคยบอกความรู้สึกของนายที่มีต่อฉันสักครั้ง ฉันไม่รู้อะไรเลย นายดีกับทุกคนไม่เคยปฏิเสธใครมาเลยตลอด ใช่ใช่หรือ เพราะนายมีท่าทีไม่ชัดเจนแบบนี้อยู่ตลอด ฉันก็เลยแยกแยะไม่ออกจริงๆว่านั่นคือความจริงใจหรือว่าเป็นมารยากันแน่ เงียบ ฉันไม่รู้เลยว่านายยังชอบฉันจริงๆอยู่ไหมทั้งๆที่นายไม่เต็มใจ แต่นายก็ยังบอกว่าเอาเถอะหรือไม่ก็ไม่เป็นไรอยู่ตลอด ฉันก็เลยคิดว่าที่นายมาอยู่บ้านเดียวกับฉัน เป็นเพราะนายชินแล้วหรือเปล่ากับการที่ปฏิเสธใครไม่เป็น ถ้าหากคนที่ย้ายเข้ามาที่ห้องนี้ไม่ใช่ฉันล่ะ นายจะยอมทนอยู่ต่อหรือเปล่า ทำไมนายถึงไม่แสดงออกมาให้เจนหน่อย ถ้าชอบก็คือชอบ ถ้าไม่ชอบก็อย่าปล่อยให้มันคลุมเครือ ทำไมนายไม่ทำให้มันชัดเจนกว่านี้ เรื่องแค่นี้นายควรจะเปิดเผยออกมาบ้างสิ เมื่อกี้ตอนที่กินมื้อเย็น กันเห็นอยู่ว่านายโกรธ แต่ทำไมถึงบอกว่าไม่เป็นไรล่ะ มันจะไม่เป็นไรได้ยังไง ก็ในเมื่อเป็นอะไร ทำไมถึงไม่บอกฉัน ฉันเดาใจคนอื่นไม่ถูกหรอกนะ หรือต่อให้เดาได้ก็มันก็ไม่ได้โชคดีขนาดที่จะเดาถูกได้ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นได้โปรดเถอะ นายช่วยพูดสิ่งที่นายคิดออกมาตรงๆเลยจะได้หรือเปล่า ที่ฉันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าฉันกลัวไงล่ะ กลัวพูดมากไปแล้ว จะทำให้ทะเลาะกับนาย กลัวว่ามันจะทำให้ความรักของเราสั่นคลอน หรือเพราะกลัวว่ามันจะเกิดรอยร้าวที่แก้ไขไม่ได้ กลัวว่านายจะโมโหแล้วไล่ฉันไปเหมือนเมื่อก่อน ฉันกลัว ผมเอ่ยเสียงแผ่ว ฉันอยากฉลองวันวาเลนไทน์กับนาย ลู่เฟิงชะงัก เราไม่เคยฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันเลยสักครั้ง ฉันเฝ้ารอมันมานาน เรื่องนี้เองหรือ ลู่เฟิงแสดงสีหน้าที่บอกไม่ถูกว่าเขาจะร้องไห้หรือหัวเราะดี ฉันแค่ไปประชุมที่ LA ไม่ได้ไปตายซะหน่อย ทำไมจะกลับมาไม่ทันฉลองกับนายล่ะ นายจะกังวลอะไรเล่า บ้าเอ้ยหมอนี่พูดอะไรของเขาเนี่ย กว่าจะสร้างบรรยากาศอ่อนไหวชวนซาบซึ้งนี่ขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิด แต่นายก็กลับทำมันหายไปหมดแล้ว ผมพึมพำ นายไม่พูดและฉันจะ <laughs> นายไม่พูดและฉันจะไปรู้ได้ยังไง นี่มันเป็นคำพูดของฉันนะ ลู่เฟิง ฉันไม่ต้องการของขวัญแพงๆ ไม่เอารถ ไม่เอาบ้าน นายไม่ต้องทำงานหาเงินมากมาย ขอแค่นายมีเวลาอยู่กับฉันมากๆก็พอแล้ว ต่อให้นายจนขนาดไม่มีปัญญาหาข้าวกิน ฉันก็ยังชอบนายเหมือนเดิม หรือต่อให้นายสิ้นเนื้อประดาตัว ฉันก็จะเป็นคนเลี้ยงนายเอง เพราะฉะนั้นนายไม่ต้องทำงานหนักเกินไปหรอกแล้วเขาก็ยิ้มออกมาบางๆ ปัญญาอ่อน นานฉันจะยอมให้นายเลี้ยงได้ยังไง เอ่ยได้แค่ครึ่งเดียว เขาก็ก้มลงมาจูบผม มือข้างหนึ่งตะกองกอดผมไว้ ส่วนมืออีกข้างประคองท้ายทอย และกอดผมจนหลับตาเผยอปากตอบสนองเขาโดยไม่รู้ตัว จบกัน บรรยากาศโรแมนติกที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนอ่อนหวานพังอีกเป็นครั้งที่สองต่อให้ฉันยอมให้นาย แต่นายก็ไม่จำเป็นต้องลากฉันลงอ่างและทำฉันเปียกบอนไปมันทั้งตัวแบบนี้ ลู่เฟิงเข้ามาแนบชิดตัวผมแล้วกระซิบเสียงแหบพร่าเด็กดีฉันมีอารมณ์แล้ว ผมตกตะลึง ตลกหน้าเมื่อวานนี้เพิ่งจะ ผมพยายามต่อต้านสุดชีวิตคุยกันแล้วไงว่าอย่างน้อยแค่วันละเว้น <laughs> วันเว้นวันนี่นายแหกกฎเนี่ย แต่ฉันทนไม่ไหวแล้วอย่างน้อยที่สุดก็ได้พักพรุ่งนี้ไง เขากดผมเอาไว้ตามคาดและเริ่มลงมือเปลื้องเสื้อผ้าเปียกๆของผมอย่างเหิมเกริมพอผมเริ่มขัดขืนเขาก็แสดงสีหน้านายไม่พูดออกมาตรงๆเองนี่ทันทีสิ่งที่คิดอยู่ในตอนนี้ต้องฉันไม่ใช่สิ่งที่คิดอยู่ในนี้ต้องบอกฉันมาตรงๆให้หมดทันใดนั้นฝ่ามือที่กำลังกดอยู่บนแผ่นอกเปลือยเปล่าของผมก็เริ่มเลื่อนลงไปด้านล่างเก็บไว้ให้มันอึดอัดมันจะแย่เอาได้ บอกกับฉันตรงๆกว่านี้เข้าใจไหม ระหว่างพวกเราจะต้องปฏิบัติต่อกันอย่างเปิดเผยและจริงใจ แต่ว่าปฏิบัติต่อกันอย่างเปิดเผยและจริงใจก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเผชิญหน้ากันในสภาพเปลือยร่อนจ้อนนี่นาผมดิ้นพร้อมทั้งรีบคว้าข้อมือใหญ่ที่กำลังเคลื่อนไปมาเพื่อสำรวจร่างกายส่วนล่างของผมนายจะทำอะไรเนี่ยเขากระพริบตาอย่างไร้เดียงสา make love กับนายไงล่ะ เฮ้อต่อให้นายไม่รู้จักเก็บอารมณ์แต่ก็ไม่จำเป็นต้องขวานผ่าซากถึงขั้นนี้หรอกนะฉันไม่เอาอ่ะงั้นเหรอลู่เฟิงยกผมขึ้นมานั่งบนตักล็อกท้ายทอยผมเอาไว้และบังคับจูบเข้ามาลิ้นสักๆไล่เลียเข้าไปในโพรงปากอย่างชำนาญ ผมสูดหายใจเฮือกใหญ่พอถูกเขาดุนลิ้นเข้าหน่อยมือไม้ก็เริ่มอ่อนไม่ได้นะผมผลักเขาออกนายเพิ่งจะอาบน้ำเองนะ ก็เลยช่วยนายล้างให้สะอาดจากข้างในยันข้างนอกไง อะไรคือล้างจากข้างในวะวาก พอผมรู้ได้ว่าวัตถุอันตรายกำลังดุนดันอยู่ตรงจุดล่อแหลมผมก็ถึงกับตะลึงจนหน้าถอดสีแต่แค่แป๊บเดียวก็คึกคักตื่นตัวขึ้นมาทันทีหรือว่าเมื่อครู่นี้เขาแค่แสร้งทำเป็นเหนื่อยล้าตบตาผมไม่เอาตลกหน้าถ้าฝืนเอาของที่ใหญ่เริ่มเทิมขนาดนี้เข้ามาตรงนั้นของผมไม่แหกก่อนหรือไง แน่แน่แน่ฉันบอกได้ไงว่าให้พูดกับฉันตรงๆลู่เฟิงดีดปลายยอดของผมที่ผงาดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวอย่างชั่วร้ายเห็นเห็นอยู่ว่าท่าทางจะอยากมากไอ้ทรยศไม่เอาถ่านเวลาแบบนี้ยังจะมีอารมณ์อีกไม่ได้ไม่ได้ผมพยายามตั้งสติไว้มั่นถุงยางใช้หมดแล้วไม่เป็นไรเขาอุ้มผมขึ้นตามใจชอบแล้วให้ผมเอาขาเกี่ยวเอวเอาไว้เพื่อที่จะได้อยู่ในท่าที่เข้าไปได้สะดวก เดี๋ยวฉันปล่อยข้างนอกก็ได้นายก็พูดแบบนี้ทุกครั้งถ้ามันเคยมีครั้งไหนบ้างที่ทำได้ การต่อต้านขัดขืนนั้นดูจะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ผมรู้สึกว่าตัวเองน่าเวทนายิ่งนักมันราวกับว่าร่างกายของผมจะถูกฉีกเป็นสองส่วนจากตรงกลางก็มิปาน แม้กระทั่งเสียงกรีดร้องก็ยังถูกเขาสกัดเอาไว้ผมจึงได้แต่ระบายความแค้นด้วยการจิกไปที่แผ่นหลังของเขา นะ ไอ้นะนะไอ้สารเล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  แปลว่านายมันไอ้สารเลวผมสะอื้นเบาๆในลำคอและกัดถูริมฝีปากของเขาไปเต็มทีขณะเดียวกันก็กอดเอาไว้อย่างสิ้นเชิง ไม่อย่างสิ้น <laughs> ไม่ใช่ขณะเดียวกันก็กอดเขาไว้อย่างสิ้นหวังเพื่อไม่ให้ตัวเองร่วงลงไป <laughs> คนสารเลวเอ๋ยชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่าคอยดูเถอะสักวันฉันให้นายได้ลิ้มรสของการถูก WOXX WOXX จบตอนครับขอบคุณครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่เรียบง่ายไม่มีดราม่าอะไรเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะพักกันได้มีการหักมุมอะไรสักอย่างละ ครับผมเพราะว่าหนังสือยังเหลืออีกตั้งเล่มกว่า วันนี้วันที่5นะครับเวลาประมาณ 10:30 น.นะครับขอบคุณครับ